สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้พบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาลองถอนแอปผสมผลไม้ตัวนี้เลยนะครับ ว่าจะสามารถถอนเงินได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับนะครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์นะครับใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็การเล่นของแอปนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นง่าย ๆนะครับ ก็แค่จับคู่นะครับผลไม้รูปเดียวกันนะครับ อย่างเช่น แอปเปิลก็จับคู่รูปภาพแอปเปิลนะครับให้ครบนะครับสามตัวนะครับ อย่างเช่น พวกสตรอเบอรี่นะครับ พวกองุ่นอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนๆต้องทำให้ครบนะครับ นี่เพื่อนๆก็คงจะเห็นแล้วนะครับ ว่าการเล่นนะครับไม่ค่อยยากนะครับ เด็กๆก็สามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็การโหลดนะครับใน iOS นะครับไม่น่ามีนะครับ มีแค่ใน Play Store เท่านั้นนะครับ แล้วก็การเล่นนะครับก็จะมีหลายรูปแบบมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดคลิกเพื่อรับเหรียญนะครับ การดูโฆษณา การทำภารกิจต่างๆนะครับ ก็จะมีเยอะแยะนะครับ ในการหาเหรียญพวกการเชิญเพื่อนอะไรพวกนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็โฆษณาแอปนี้นะครับ ก็ถือว่าดีหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนกดเข้าไปก็อาจจะมีบ้างเป็นบางครั้งนะครับ แล้วก็แถมโฆษณาแอปนี้นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ สิบถึงสามสิบ วินาทีนะครับ บางโฆษณาก็อาจจะยาวประมาณนี้นะครับ นี่เพื่อนๆก็คงจะเห็นแล้วนะครับ ว่าการเล่นก็จะเป็นรูปแบบง่ายๆนะครับ นี่บางทีก็เข้าโฆษณาให้เราเองแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็แอปนี้ไม่ใช่แอปลงทุนนะครับ สามารถเล่นได้ทุกคนเลยนะครับ บางทีก็เข้าโฆษณาให้เราเองนะครับ เดี๋ยวเพื่อนรอก่อนนะครับ การถอนแอปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกเลยนะครับ การถอนจะมีหนึ่งรูปแบบนะครับ ก็จะคือ True Money Wallet นะครับ ถอนเข้า Wallet นะครับ อย่างเช่น พวกถอนต่ำจะอยู่ประมาณ สิบ บาทนะครับ ถอนสูงสุดไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่าตรงไหนสามารถหาเหรียญได้บ้างนะครับ ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่ากิจกรรมนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นรูปกล่องของขวัญนะครับ สีแดงนะครับ ก็เพื่อนๆก็คงจะเห็นแล้วนะครับ ถ้ากดคลิกเข้ามาแล้วก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้เลยนะครับ กดเข้ามาตรงคำว่าเช็คอินเลยนะครับหนึ่งทีก็คงจะเห็นอยู่นะครับ ว่าวันแรกจะได้รับ หนึ่งร้อย เหรียญ วันที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ วันที่สาม สองร้อย เหรียญ วันที่สี่ สองร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็วันที่ห้า สามร้อย เหรียญ วันสุดท้ายก็จะเป็นวันที่เจ็ด แปดร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ไปตรงตัวต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่สองจะเป็นภารกิจนะครับ กดคลิกเข้ามานะครับ จะมีภารกิจทั้งหมด ห้า ภารกิจนะครับ เพื่อนๆก็คงจะเห็นอยู่นะครับ กดรับรับได้เลยนะครับ ซึ่งสองตัวนี้นะครับ สามารถนำไปถอนเป็นเงินได้นะครับ แต่ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวที่จะสามารถนำไปถอนนะครับ ก็คือสามตัวนี้นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นใบเงินเท่านั้นนะครับ ข้างล่างน่าจะต้องเช็คเช็คอินนะครับ สามสิบ วันนะครับ ถึงจะสามารถถอนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรูปแบบของเหรียญนะครับ ไม่ต้องครบ สามสิบ วันนะครับ ก็สามารถถอนได้แล้วนะครับ ถ้ามีเหรียญครบนะครับ ก็ถอนได้เลยนะครับ ก็จะมีภารกิจดูวิดีโอ สอง วิดีโอนะครับ จะได้รับ หนึ่งร้อย เหรียญ อันที่สองก็จะเป็นดู ห้า วิดีโอจะได้รับ สองร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็วันโอ้ยไม่ใช่นะครับ อันที่สามก็จะเป็นดู สิบ วิดีโอนะครับ ก็จะได้รับ สามร้อย เหรียญนะครับ ก็จะไปตรงตัวต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นรางวัลนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการถอน เฮ้ยไม่ใช่นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ จะมีเกมเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะหาเหรียญเต็มๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปนะครับ ทิ้งลิงก์คลิปนะครับ วิดีโอนะครับ ที่ผมได้ทำการสอนหาเหรียญไปนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นการเล่นเกม ส่วนข้างล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับการหาบัตรผลไม้เพื่อนำไปแลกเป็น เหรียญตัวนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยยากนะครับ แล้วก็ผมจะมาถอนเลยนะครับ กดคลิกเข้ามาตรงรูปเหรียญข้างบนซ้ายมือเลยนะครับ ก็กดเข้ามาตรงคำว่าถอนตอนนี้นะครับ ให้เพื่อนใส่เบอร์บัญชี wallet ของเพื่อน ไปเรียบร้อย แล้วก็เพื่อนๆสามารถกดผูกตอนนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำการใส่เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถกดผูกตอนนี้ได้เลยนะครับ ก็กดผูกสำเร็จก็กดถอนตอนนี้อีกครั้ง ก็กดบันทึกการถอนนะครับ เดี๋ยวกดเข้ามาเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประวัติการถอนของเรานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกำลังทำการจ่ายเงินนะครับ ก็ เพื่อนๆก็คงรอนิดนึงนะครับ ถือว่าไม่นานมากนะครับ เห็นไหมครับ เงินเข้ามาแล้วนะครับ ถือว่าโทรศัพท์ของผมนะครับ เลื่อนขึ้นไปไม่ได้นะครับ ต้องออก แอปไม่ใช่ครับ ต้องออกเกมแล้วก็เข้าใหม่นะครับ ก็ถือว่าหาเงินได้จริงนะครับ เพราะว่าข้างบนนะครับ ผมเห็นเป็นรูป wallet แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดออกไปให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการถอนของเรานั่นเองนะครับ ก็จะเกี่ยวกับ นี่การถอนก็สำเร็จแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ได้รับ สิบ บาทนะครับ จากยอดเงินนะครับ สามสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าได้เงินจริงนะครับสำหรับแอปนี้สำหรับใครสนใจนะครับ ก็ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ